ตูมตาม ยุทธนาขอแต่งงานค่ะคลั่งรักคบกับอาหลีครึ่งปีมองไกลอยากแต่งงานสร้างครอบครัวแล้วล่ะค่ะโลกนี้เนี่ยกลายเป็นสีชมพูเมื่อนักแสดงหนุ่มตูมตามก็กำลังคบหาดูใจกับอาหลีซึ่งเป็นนักแสดงสาวหน้าใหม่นะคะเธอคนนี้เนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มหัวใจหนุ่มตูมตามได้เต็มๆแล้วค่ะเปิดใจความรักกับช่องวันด้วยรอยยิ้มที่มีแต่หน้าตาและความสุขหัวใจอบอุ่นดีไม่ไหวกันเลยคลั่งรักครับอาจจะด้วยตัวเราเองเนี่ยไม่ได้มีโมเมนต์แบบนี้มาสักพักแล้วนานที่สุดเลยในชีวิตแล้วที่แบบไม่มีคนรักหัวใจไม่ทำงานจนเฉยๆแต่มาวันหนึ่งมาเจอกับเขาหัวใจได้ทำงานผมรู้สึกว่าโอกาสมาแล้วก็มีความสุขให้เต็มที่ต้องบอกว่าสำหรับคนนี้เนี่ยคือมองไกลเหมือนกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้ค่ะ